สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของ Gen X นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเปิดกล่องและประกอบเจ้าตัวนี้กันนะครับ เอช จี ยู ซี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ HiZack Custom HiZack นะไม่ใช่ HiZack เพราะถ้าเป็นของบันไดมันจะเป็น HiZack อันนี้เป็นงานโคลนนิ่งจากฝั่งกำแพงเมืองจีนนะครับ จากภาค AOZ หรือ Advance of Zeta Reboot เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ มีการการันตีด้วยโคลนโดย ค่าย เอ เค Model ชื่อคุ้นๆแฮะ ตัวกล่องไม่ได้มีรูปอะไรเป็น พิเศษนะครับก็มีรูปลายเส้นอยู่ด้านหน้า กล่องออกแบบมาเป็นแบบ กล่องกระดาษแบบฝาพับ เปิดออกมาดูเลย ภายในก็อัดแน่นมาค่อนข้างแน่นนะ เป็นแบบนี้นะครับ ใบประกอบ เป็นแบบแผ่นพับ เป็นขาวดำทั้งหมด รายละเอียดก็ต้องทำได้ดีอยู่แล้วเพราะ ก็คงจะก๊อปปี้มาจากใบประกอบของลุงบันเลยโดยตรง จำนวนห่อ สามห่อนะครับ แผงที่เห็นอยู่ในนี้เปิดดูทีละแผงเลย โอ้เหนียวพลาสติกของ ตัวถุงพลาสติกของจีนมันค่อนข้างเหนียวครับผมไม่อยากฉีก กลัวเดี๋ยวมันจะทำให้แผงมันหัก ตัดเอาดีกว่าเนาะ ในแผงแรกนะครับเอ้ยไม่ใช่ในห่อแรกนะครับ ที่มีแผงของส่วนที่เป็นสีม่วง ก็น่าจะเป็นข้อต่อนะ อันนี้ก็จะมี แผงสีม่วงเทาสองแผง โพลีแคปหนึ่งแผง แผงแดงจิ๋วๆหนึ่งแผงแล้วก็แผงสีส้ม รวมแล้วนอกจากโพลีแคปในนี้ก็จะมี สี่แผง แล้วก็ ถุงต่อไป ถุงที่เป็นสีเขียวอ่อน อันนี้จะมีสามแผง นี่ครับมีแผงจิ๋วๆมาอีกหนึ่งแผง ส่วนแขนแหละ จำดีเทลมันได้ แผงใหญ่หน่อยส่วนขา หนึ่งแผงอ้อ ไม่ใช่แค่สามแฮะ เป็นสี่เพราะมันมีแผงจิ๋วๆอีกแผงหนึ่ง เป็นส่วนละส่วนเกาะไหล่ แล้วก็แผงนี้อีกแผงหนึ่ง จำนวนแผงก็ถือว่า รวมๆสิบแผงได้นะห่อสุดท้ายจะเป็น ส่วนของสีเขียวเข้ม มีแค่สองแผง เกาะไหล โอ้ ชิ้นใหญ่มาเลยนะ อันนี้ยกความดีความชอบให้ลุงบันนะครับ ส่วนลำตัวและส่วนเท้าและกระโปรงอืม detail รายละเอียดเท่าที่ดูนะ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาประกอบและมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะมาดูว่า เวลาประกอบประกอบง่ายไหม เจ็บนิ้วไหมอ๋อ มีอันนี้มาด้วย สติกเกอร์ฟอยล์แปะ อืม อันนี้ไม่มีสติกเกอร์น้ำมาให้แฮะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาชมตอนประกอบเสร็จกัน เสร็จเรียบร้อยครับ HiZack งานโคลนจากฝั่งกำแพงเมืองจีน โคลนมาจากตัว high grade HiZack สเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ของทางลุงบันนะครับ ตัวต้นแบบเป็น สินค้า P-Bandai นะ ตัวนี้หลังจากประกอบแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานโคลนเกรด mirror นะ ต้องเรียกว่าประมาณเกรด mirror ได้ ไม่มีปัญหาในการประกอบอะไรนะครับ จะมีหลวมอยู่แค่บางจุดก็แค่ตัวปืน beam rifle เท่านั้นเอง หลวมที่ว่าคือเวลามันเหน็บกับแพ็คหลังเนี่ยมันชอบหลุดนะครับ ตัวเนื้องานนะครับ ตัวพลาสติกเนี่ยลายเส้นร่องรอย detail บนตัวนะ ค่อนข้างชัดนะครับ การออกแบบการประกอบอันนี้ต้องให้เครดิตลุงบันนะ เพราะว่าออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะ ซ่อนรอยประกอบได้ดีมาก ไม่มีรอยประกอบรอยผ่ากลาง เพราะแอบได้หมดนะครับ แอบได้หมดเลย ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็ตัวการหล่อชิ้นงานของตัวโคลนตัวนี้ ก็หล่อมาค่อนข้างดี ไม่เจอแบบรอยบุ๋มหรือว่ารอยพลาสติกแบบ เยอะมากนะ จะมีนิดๆหน่อยๆเนี่ยอย่างตรงกระโปรงหน้าเนี่ยเห็นเป็นริ้วอยู่ตรงนี้นิดนึงนะ ตรงจุดอื่นนี่ จะเห็นชัดไอ้ตัวพลาสติกสีเข้ม ประกอบก็ประกอบสนิทนะครับ ไม่มีอาการเจ็บนิ้ว ตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างนุ่ม ตัดง่าย ตัวนี้บังเอิญผมไม่มีงานแท้นะ ก็เลยไม่มีตัวเทียบ แต่จากที่ดูด้วยสายตานะครับ รูปทรงก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนนะ ไม่มีตรงไหนที่มันดูแปลกๆไป ก็ถือว่างานตัวนี้ค่อนข้างดี เรื่องความคุ้มค่านะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นงานโคลน high grade ที่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง ในความรู้สึกของผมนะ เพราะอย่างน้อยๆต้องมี สี่ ใบแดงถึง ห้า ใบแดง ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมราคามันถึงแรงหรือทางฝั่งกำแพงเมืองจีนเขาคำนวณจากราคาที่มันเป็น P-Bandai ด้วย ไม่ได้คำนวณจากความมันเป็น high grade สเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คือปรับราคาตามความแรงของต้นแบบ ซึ่งอันนี้ แอบเคืองนิดๆนะ ส่วนในเรื่องของของแถมนะครับ ตัวนี้ไม่เหมือนสไตล์ของฝั่งกำแพงเมืองจีนนะ ไม่ค่อยมีของอะไรแถมเพิ่มมาให้นะครับ ของที่มันมีมาอยู่แล้วซึ่งเป็นตามในกล่องปกติมันก็จะมีสติกเกอร์ฟอยล์แบบนี้ ผมว่าของแท้ก็น่าจะมีอยู่แล้วล่ะ อย่างอื่นไม่มีมาให้นะ ซึ่งปกติฝั่งกำแพงเมืองจีนบางตัวเวลาเขาโคลนมานะเขาชอบแถม อย่าง Action Base อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ให้มา แต่ตัวนี้ไม่ให้นะครับ ไม่มีให้มา ก็แอบรู้สึกว่าราคาเลยแรงไปนิดนึง คราวนี้เรามาดู detail ตัวนี้ก่อน Detail เริ่มต้นนะครับ อ่า ผมให้ดูนะ ทั้งตัวนะครับ การแบ่งสีคือแบ่งสีได้ดีมาก ตัวนี้ปกติของลุงบัน ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีแค่ตัวสีสีเขียวเนาะ ยกเว้นตัว Hobby HiZack ที่เป็นตัวสีฟ้าอ่อนๆอะไรอย่างนั้นน่ะ เป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ของทางกำแพงเมืองจีนเนี่ยเขาจัดมาให้หลากสีเลย รวมถึงตัว Hobby HiZack ด้วย การแบ่งสีก็คือแบ่งมาดีตามสไตล์ของบันไดอยู่แล้ว ลุงบันเขาทำต้นแบบมาแบ่งสีได้ดี ก็คือสีเขียวอ่อน ท่อที่เป็นสีส้ม ตัวช่องระบายลมนะครับ ท่อต่างๆ แล้วก็ตัวที่เป็นจุดข้อต่อเอวอะไรพวกนี้ก็แบ่งสีมาเป็นสีเทาอ่อน มาดูเรื่องการจุดขยับนะครับ ตรงส่วนหัวเนี่ยมันมีจุดขยับค่อนข้างจำกัดนิดนึง เพราะว่าคอเหมือนกับคอสั้นนะ ตัวหัวนี่ติดกับตัวไหล่เลยนะครับ ตัวช่วงบ่าไม่ใช่ไหล่ ช่วงบ่าเลย หมุนนะครับ ก็หมุนได้ ก็ค่อนข้างฟิก แต่ดูจากทรงแล้วก็ประมาณนี้แหละครับ เงยหน้า ผมว่าถ้าเป็นงานแท้น่าจะเงยหน้าได้ดีกว่านี้นะ อันนี้มันเหมือนกับพอมันพอมันดันขึ้นแล้วมันจะดีดกลับลงมาหน่อยนึงนะครับ แล้วมันก็เงยเงยได้ไม่สุด เงยได้ไม่เยอะ อืม ตัวนี้จะเงยหน้าได้ไม่เยอะ นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ตรงส่วนตาข้างในเนี่ยมันขยับได้นะครับ แต่มันเล็กมากเลยเนาะ ไล่มาที่ไหล่ทั้งสองข้างนะครับ ตัวแขนเนี่ยสามารถโยกมาด้านหน้าได้ แต่วงองศามันจะค่อนข้างน้อยนะ จำกัดนิดนึงนะครับ ไม่เยอะมากนี่นะครับ ไม่เยอะมาก หมุนแขน ตัวนี้เวลาหมุนแขนเนี่ย ผมว่ามีแอบแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าเกราะไหล่เขาอะใหญ่มากนะ เวลาหมุนแขนมาปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีจุดที่มันไปติดกับแพ็คหลัง นี่ครับ ชิ้นนี้ติดกับแพ็คหลัง มันต้องยังไงล่ะเนี่ย ต้องอย่างนี้นะ ต้องเอียงแพ็ค เอียงเกาะไหล่ช่วย คืออันนี้น่าจะเป็นจากการออกแบบอยู่แล้วนะ ตัวงานโคลนก็คือลอกมาทั้งแบบนะครับ ดังนั้นการตั้งแขนขึ้นมาเนี่ย ต้องโยกมาด้านหน้าช่วยแล้วหลบแบบนี้นะครับ ต้องดึงมาด้านหน้าช่วย ถ้าจะเอาแบบแขนตรงเนี่ยติดนะ การหมุนแขนอันนี้หมุนได้นะครับ ปกติเลยไม่มีอะไรมาก การพับแขนก็พับได้ดีนะครับ เป็นการพับแขนแบบสองจังหวะ แล้วพับได้สุดอย่างนี้เลย ดีมากๆ ทั้งสองข้างนะครับ ทำได้เหมือนกันหมด สุดเหมือนกันหนึ่งนะแล้วสองนะครับหนึ่งและสองค่อนข้างดีนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จุดหนึ่งและตรงนี้อีกจุดหนึ่ง แต่มือ ตรงมือนะ ตรงมือเนี่ยมันจะ จุดขยับมันจะสั้นมากนะครับมันก็เลยงอแขนได้ไม่งอข้อมือได้ไม่เยอะแต่ว่ามันมีการ งอตรงจุด ข้อพับตรงนี้นิดนึงนะ เห็นไหมครับ ตรงข้อพับตรงนี้มันขยับได้อีกหน่อยนึง ออกแบบตรงนี้ได้ดีอันนี้ต้อง ให้เครดิตลุงบันนะครับ ตรงส่วนเอวนะหมุนเอวได้นิดเดียวนะครับเพราะว่า ตรงส่วนท้องที่เป็นสีเทาเนี่ยมันจะดันไปติดกับตรงเกาะหน้านี่นะครับ ก้มหน้านิดนิดนึงนะ ไม่เยอะนะครับจะสังเกตว่าพอก้มปุ๊บเนี่ย หลังมันจะยืดมานิดนึง ถ้ากดแรงกว่านี้ปุ๊บมันจะหลุดนะครับ อย่างนี้เลย ถ้าเป็นงานแท้ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะล็อกได้แน่นกว่า แต่อันนี้ก็คือจุดมันก็ประมาณนี้แหละ มาที่เกราะเอวเกาะกระโปรงด้านหน้านะครับ ชิ้นติดกันแบบนี้ สามารถผ่ากลางแยกชิ้นได้อันนี้ผมยังไม่ได้ผ่านะเกาะด้านข้างมีจุดขยับแต่ว่าก็ไม่เยอะมากนะครับ มีรูปทรงที่ มีมุมมีอะไรมากกว่า ถ้าเทียบกับตัว HiZack เก่านะ กระโปรงด้านหลังขยับไม่ได้ครับ มาตรงขานะเป็นข้อต่อแบบตัว L เหมือนเดิมนะครับก็คือแยกชิ้นมานะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนอืมแน่นนะค่อนข้างแน่นอยู่นะครับนี่นะเป็นแบบนี้ ก็ทำให้มันขยับได้ดีขึ้น ตรงขานะครับด้านในจะเห็นว่ามีจังหวะ มีช่องว่างสำหรับการโยกขาออกมาด้านหน้าได้นะครับจัดตรงเพื่อทำจังหวะที่ยื่นขามาด้านหน้าแต่อันเนี้ยมันค่อนข้างฝืดมากเลย ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเป็นงานแท้ มันจะขยับได้ง่ายกว่านี้ไหม นี่นะครับก็สามารถโยกขาอ่าเดี๋ยวนะผมจะลองเสียบดู นี่มันก็จะยื่นขามาด้านหน้าแบบขนาดนี้ได้นะครับ ดันกลับเข้าไป เวลาดันกลับไปเนี่ย ดีๆนะครับระวังหักนะ <laughs> ในส่วนตรงวางขานะครับตรงนี้จะมีจุดสำหรับเชื่อมต่อ Action Base ได้นะครับเอา Action Base มาเสียบแบบนี้ได้ ก็จะอยู่ได้แบบนี้นะ แต่เขาไม่ให้ Action Base นะครับเราต้องหาเอง ตรงขานะครับ มีจุด ขยับ อยู่สองจุด ทำให้ พับขาได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าพอมันพับขาเยอะๆมันติดกระโปรงหลังนะครับ นี่ครับมันทำท่าคุกเข่าได้เลยนะ นี่นะครับทำท่าคุกเข่าแบบนี้ ก็ออกแบบขาได้ดี มาส่วนเท้า นี่นะครับ เป็นบอลจอยจุดขยับสองจังหวะ ออกแบบได้ดี ไม่ต้องมาพับหน้าพับหลังอะไรให้มันจัดองศายาก ถือว่าดีเลยตรงนี้ จุดด้อยก็มีแค่ตรงตรงเอวนั่นแหละที่ผมมีความรู้สึกว่ามันหลุดง่ายนิดนึงนะสำหรับความสูงของเจ้าตัว HiZack ตัวนี้นะครับ หลังจากประกอบเสร็จ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซน สิบสาม เซน ประมาณ สิบสาม เซนนะครับ แล้วก็เทียบกับ ตัว high grade HiZack ของลุงบัน จะเห็นได้ว่า HiZack มีรูปร่างที่ดูบึกบึนมากกว่า HiZack เดิมนะครับ ดู ดูแน่น ดูแน่น โอเค ดีไซน์แบบนี้หลายคนอาจจะชอบนะ แน่นแน่นบึกบึนนะครับ แน่นแน่นบึกบึน แพ็คหลังนี่คือใหญ่ใหญ่แบบ เทียบกันแล้วใหญ่เลย อันนี้ยังดูเล็กไปเลยนะ detail การแบ่งสี การแบ่งอะไรพวกนี้ก็ดีกว่านะครับ นี่ดูตัว thruster นะ อันนี้คือแยกสีมาแบบนี้เลยนะ ถ้าเทียบกับ เหล่ากง เทียบกับเหล่ากงดู เหล่ากงหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ high grade ประมาณนี้ ก็ถ้าไม่ติดว่ามันแอบราคาสูงสำหรับงานโคลน high grade ร้อยสี่สิบสี่ ของทางฝั่งกำแพงเมืองจีนนะ ผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานโคลนเกรด mirror ระดับ A ได้เลย ใช้ได้อยู่ ถ้าใครสนใจนะครับอยากลองนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ไปลองกดซื้อกดสั่งกันได้นะครับ ใครมีคูปองเหลือๆ ไปกดดูเผื่อได้ราคาดีกว่าผมนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ใครผ่านเข้ามาแล้วนะครับ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วย เออ ฝากกดติดตามหน่อย ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนที่เข้ามาแวะชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ